อันนี้คือไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลย unseen ที่สุด
นั่นนะสิ คุณมาก
โอเค
ตอนที่ข้าวเหนียวมะม่วงเพื่อเป็นกระแสน้องมิลลิมาเยี่ยมชมบ้านขนมไทย คือเขาเดินเขาเป็นเขาเป็นลูกค้าเดินเข้ามาหรือว่าไง
เขาเอาไป
หรือเขาจากร้านเธอไปกินในวันเวที
This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America.
สวัสดีครับเพื่อนๆ Welcome back to เจ เจ Goes Around นะครับ และนี่คือช่วง Talk-Around อันนี้เป็นอีกหนึ่ง guest ที่แบบว่าจองคิวนานมากคิวสวัสดีฝ้ายค่ะเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ ตอนนี้ทำอยู่ที่บ้านขนมไทยนะคะ มาอเมริกาได้เกือบสิบปีแล้วค่ะ
สิบ ปีตั้งแต่ปีพศอะไรอะ
โอ้ยจำไม่ได้อ่ะพี่
โอเค ตอนฝ้ายมาตอนแรกใช่ปะตอนนี้ฝ้ายทำธุรกิจบ้านขนมไทยในลอสแอนเจลิส หมายความว่าในขณะที่ทุกคนเนี่ยเปิดร้านอาหารหรือทำร้านทั่วไป แต่นี่คือขายแค่ขนมไทยอย่างเดียวถูกต้องปะ
ใช่ค่ะ
โห ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าร้านเนี่ยความเป็นมามายังไง มีประวัติเป็นมายังไง เปิดมานานแค่ไหนละ
โอเค คืออย่างนี้นะคะ ตอนแรกที่ฝ้ายมาเนี่ยก็เหมือนมากับเหมือนคนทั่วไป มาเป็นนักเรียน
อ่า
แล้วก็มีทำธุรกิจนิดๆหน่อยๆแต่วันหนึ่งอ่ะดันไปเจอกับแฟน
อืม
คือฝ้ายอ่ะแต่งงานกับลูกชายคนเล็กของบ้านขนมไทยพอแต่งงานปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าเออเราก็เข้ามาทำธุรกิจกับของที่บ้านดีกว่าเพราะช่วงโควิดอะไรก็คือเขาก็
อืม อืม
busy อะไรเงี้ยเขาก็โอเค
อืม
แต่งงานแล้วมาทำธุรกิจกับที่บ้าน ตอนนี้ก็เลย run ช่วยกัน run เป็นแบบ family ธุรกิจค่ะ
พี่ถามเลยสิ อย่างบ้านขนมไทยในหนึ่งร้านที่ต้องขายของที่เป็น Product ของขนมไทย มันมีอะไรบ้าง ลองพูดแบบคร่าวๆให้ฟังได้ไหมแบบว่าอะไรที่เป็นแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โหมาบ้านขนมไทยแล้วต้องกินอันนี้
ต้อง มาบ้านขนมไทยก็ต้องกินแป้งจี่
อ่ะจริง
ขนมเบื้อง
จริง
ขนมครก
ใช่ไหม
พี่เพราะว่ามันค่อยไม่ค่อยมีที่ไหนทำแบบสดๆ แล้วก็อร่อยกว่าของร้านเรา
นั่นหมายความว่าขนมบ้านขนมไทยทุกวันจะทำขนมไทยสดๆถูกปะ
สดๆค่ะ บอกก่อนนะคะว่าบ้านขนมไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่แบบ สองสาม อย่างสดๆ คือเรามีเป็นแบบ สิบ ยี่สิบ กว่ารายการเราทำสดหมดเลย แล้วในครัวเนี่ยคือเขาเปิดกันแบบแทบไม่ปิดครัวเลยอะพี่ แต่ฝ้ายขอเริ่มตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วกันเนาะ
ฮะเธอเริ่มทำขนมตอนตีสี่ตีห้า
เดี๋ยว พี่ตีสองเนี่ยเขายังปั่นเผือกกันอยู่เลยค่ะ วิธีทำมันยุ่งยากขั้นตอนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยขนมอันนึงเราต้องแบบว่าเตรียมมะพร้าวเคี่ยวมะพร้าวมาห่อแป้งมานึ่งมาทำอะไรอีกและที่ร้านเนี่ยคือหลายสิบรายการค่ะ
หมายถึงว่าขนมไทยที่ต้องทำ daily ต่อวันเนี่ยมีเป็นสิบสิบรายการ
สิบสิบรายการเลย
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยในการทำขนมไทยที่อเมริกากับไทยอ่ะมันมีอุปสรรคมาในการขนวัตถุดิบเข้ามาเช่นมะพงมะพร้าวกระทงกะทิ
มีค่ะบางอย่างอ่ะคือบางอย่างที่เนี่ยเราหาไม่ได้ เราก็ต้องหา adapt บางทีเราได้สูตรที่ไทยมา แต่ว่าเราก็ต้องมาทำสูตรเองที่นี่แล้วเราก็ต้องปรับรสชาติให้แบบอร่อย
อ่ะ
แล้วก็ เข้ากับคนที่นี่อย่างเขามันจะมีขนมบางอย่างที่ที่แบบฝรั่งชอบแต่ว่ามันแบบอธิบายยากอย่างใส่ไส้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นแบบใส่ไส้ประยุกต์ซึ่งใส่ไส้บ้านเราก็ห่อใบตองใช่ไหม
อืม อ่ะ yeah yeah yeah
แล้วแล้วลูกค้าก็จะมาถามฝรั่งก็จะแบบอันนี้คืออะไรข้างในเป็นอะไรและลักษณะมันยังไงอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาออกไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบเป็นใบตองเขาก็งงๆไม่กล้าหยิบกินแต่ถ้าเราทำเป็นแบบสวยๆเดี๋ยวฝ้ายไปโชว์ให้พี่ที่ร้าน
นั่นหมายความว่าที่นี่ก็คือเอางี้ขนมไทยรสไทยเหมือนของไทยแต่ปรับสูตรให้เข้ากับคนเมืองน่อกกิน
ใช ใช
และที่สำคัญคือต้องเห็นเลยว่าเป็นยังไงถูกไหม
่ ใช่
อ๋อเข้าใจละ
แต่บางอย่างเราเอาเป็นแบบ original ที่เมืองไทยเลยอย่างขนมเบื้องเนี่ยเราก็เหมือนเมืองไทยอย่างแป้งจี่อย่างข้าวต้มมัดข้าวเหนียวปิ้ง
อืม เหมือนเลย
เหมือนเลย
อย่าบอกนะว่าขนมเบื้องเธอต้องมาวนกระทะหน้านะ
วนกระทะนั้น
อ่ะขอถามคำถามจริงไหม ว่าดาราหรือคนมีชื่อเสียงถ้ามาอเมริกาต้องมาบ้านขนมไทย
จริง
แล้วสิ่งแรกที่เขามาถึงอะพี่อยากรู้เขาพูดว่าอะไรมั้งอะเวลาเขามาเห็นเลย
จริงจริงจริง เขามาเห็นบอกเฮ้ยมีอันนี้ขายด้วยเหรออยู่เมืองไทยยังไม่เคยเห็นเลยนะเออแล้วบางคนบอกเฮ้ยมีขนมอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบว่าเหมือนกับอยู่เมืองไทยแบบคือเขาก็เป็นดาราเนาะเขาก็เห็นอะไรมาเยอะเขาไม่น่าเชื่อว่าที่เนี่ยมาแล้วก็เห็นครบมีทุกอย่างอันนี้มีทุกอย่างจริงเอาจริงๆเขายังถามเลยว่าอันนี้ร้านของฝากหรือเปล่าคะ
ใช่ไหม อ่า
มันก็เหมือนร้านของฝากนะจริงๆแล้วอะมีทุกอย่าง
มันมือเอางี้ถ้าอยากกินขนมนะพูดถึงขนมเลยนะมาร้านเนี้ยมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างที่คนไทยมาเที่ยว แอล เอ ถ้าไม่มาบ้านขนมไทยมาไม่ถึงค่ะ
จริงๆเวลาเขามาชมอะไรอย่างเงี้ยเธอดีใจมา
ต้องมีทุกอย่าง ดีใจ เพราะว่าเบื้องหลังเราก็ทำงานหนักนะพี่กว่าเราจะเอาขนมมาแต่ละอย่างคือตอนเนี้ยบ้านขนมไทยคือเขามีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็จะมีขนมโบราณสมัยรุ่นที่แบบรุ่น ยี่สิบ ปีที่เขาทำมาแล้วก็มันก็จะมีรุ่นที่แบบว่าขนมที่เป็นแบบ standard เป็น basic ที่มีขายที่เมืองไทยที่แบบคนที่นี่หากินไม่ได้ที่เขาต้องซื้อแล้วมารุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้ยิ่งเมืองไทยนะพี่แบบทำอะไรเองกันหมดทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งอาหารทั้งน้ำซอสเราก็ต้องเอาเข้ามาแล้วเบื้องหลังเนี่ยกลุ่มของสมาชิกที่บ้านเนี่ยค่ะเราซื้อมาทดลองอันไหนอร่อยเราถึงจะเอามาขายไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าใครมา
อืม จริงจริง เข้าใจละ ไม่ใช่สูตรสัวกะหลัวอะไรมาขายก็ไม่ได
ใช่ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยอันนี้ดังอันนี้ดังอ่ะเราเอามาดังปุ๊บเขาหายไปเราก็ต้องเอาเอายังไงล่ะเราก็ต้องหาตัวที่แบบอร่อยอร่อยมาทดแทนมันมีใหม่มาเรื่อยๆอะค่ะเรื่อยๆจริงๆต้องตามเทรนด์ไม่ใช่เทรนด์แค่ที่เมืองไทยนะคะเทรนด์ที่นี่ด้วยเราต้องมีสองเทรนด์เทรนด์ที่
้ นั่นหมายความว่าเธอก็ต้องตามเทรนด์ไปเรื่อยถูกไหม อืม
แอล เอ แล้วก็เทรนด์ที่เมืองไทย
พี่ขอนั่ง time machine ย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
ลองเล่าต้นกำเนิดบ้านขนมไทยพี่ฟังได้เผื่อมีแฟนๆที่อยู่ที่อเมริกาที่เขาเป็นเคยมาแล้วเนี่ยแหละเขาอยากรู้ว่าก่อนเป็นบ้านขนมไทยเป็นยังไงและตอนที่เปิดครั้งแรกขนมชิ้นแรกที่ทำทุกวันนี้ยังขายอยู่ไหมเล่าให้พี่ฟังหน่อย
อ่ะ อืม โอเคอันนี้คือไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลย unseen ที่สุด
นั่นนะสิ ขอบคุณมาก
โอเคคือ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว
อืม
ร้านตรงบ้านของไทยเนี่ยค่ะคือร้านพิซซ่า
อืม
แล้วก็เขาก็ไปเทคโอเวอร์มาแล้วก็ครัวก็จะเล็กๆครัวพิซซ่าพี่แล้วก็เขาก็จะทำขนมแบบกุ๊กกิ๊กอะไรนิดๆหน่อยๆแบบขนมครกอย่างแบบอะไรที่แบบทำง่ายๆพอแบบฝรั่งเห็นแบบลองขนมไทยเขาก็เริ่มแบบต้องขยายละครัวไม่ได้ละ
อืม อืม
จากออฟฟิศก็ต้องทุบให้มาเป็นครัวแล้วก็ขยายครัวแล้วเขามองเห็นแล้วว่าเนี่ยแหละเขาจะทำร้านขนมไทยแล้วเขาทำครัวเนี่ย
อืม
set up ให้เป็นครัวแบบขนมไทยคือขนมไทยเนี่ยเราจะต้องนึ่งต้องทำอะไรกันหมดแล้วในครัวเนี่ยเขาก็จะทำเป็น fountain เป็นแบบเหมือนกับน้ำตกอยู่ด้านหลังอ่ะจะมีน้ำแบบมันร้อนใช่มันร้อน
เพราะมันร้อน เข้าใจละ
ก็ต้องมีไอน้ำแล้วก็ต้องมีแบบ space คือนึ่งเราก็ต้องใช้ซึ้งใหญ่ๆใช่ไหมมันก็ต้องแบบมันก็จะต้องมีเตาที่แบบสำหรับที่นึกซึ้งใหญ่ๆแล้วก็อันซึ้งนี่สำหรับทำอันนั้นทำอันนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นครัวแบบทำขนมโดยเฉพาะคือยุคยุคของ
อ่า อ่าเข้าใจใช่เข้าใจ
dad ยุคของพ่อแม่เนี่ยค่ะเขาทำดีมากมาตลอดแล้วคนก็แบบเริ่มรู้จักเสร็จปุ๊บพอมันดีเราก็ต้องขยายข้างหน้าอีก
อืมหมายความว่าที่ทำในครัวไม่พอเหรอ
แล้ว ไม่พอและอีกอย่างเขาอยากจะโชว์ให้ฝรั่งแล้วก็โชว์ให้คนไทยว่าเราทำขนมสดๆที่ร้านเราก็เลยต้องมีเตาอีกสองเตาข้างหน้าคือตอนนี้คือเป็นเตาแป้งจี่กับเตาขนมเบื้อง
ชนะเลิศ พี่ขอถามหน่อย
อืม
วันแรกยี่สิบสี่ปีที่แล้วกับวันนี้ยังขายขนมเซตเดิมมั้งมา
ขายค่ะยาวนานมาก
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าแบบอย่างขนมครกขนมเบื้องอะไรเงี้ยคือเขาทำดีมาอยู่แล้วแล้วคนก็ชอบรสชาตินี้มาบ้านขนมไทยก็ต้องซื้อขนมอันนี้ก็คือ
ตอนนี้ขอฝ้ายมาสัมภาษณ์ดีใจมากเพราะว่าหนึ่งเราเป็นแฟนร้านขนมไทยมานานมากและเดินทางมาเยอะมากในอเมริการวมถึงต่างประเทศก็เยอะมากฉันยังไม่เห็นรัฐไหนในอเมริกามีร้าน
เออใช่ใช่ใช่พี่
storefront และขายแค่ขนมไทย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะไปแจมในตลาด Asian ไม่มีเปิดเป็นหน้าร้านเพราะหนึ่งเราก็รู้อยู่การเปิดธุรกิจที่อเมริกาเป็นหน้าร้าน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
store เนี่ยทุนมันสูงมันมีค่าเช่ามันมีทุกอย่างนั่นหมายความว่าเอางี้ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติมากกว่า
ใช่ใช่ ใช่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  ต่างชาติสามสิบเปอร์เซ็นต์คนไทยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคนไทยส่วนมากนะคะจะแบบว่าทั่วทุกรัฐเลยเพราะว่าเวลาเขามาเนี่ยจริงๆอ่ะบางคนอ่ะเขาตั้งใจจะมาบ้านขนมไทยเลย
อืม เพื่อนฉันรู้ว่าฉันจะไปหาที่นิวยอร์กต้องมาซื้อขนมปังสังขยาและฉันต้องซื้อเช้าบินไฟ่เย็นเพราะว่าไส้มันจะได้กินเลย
อ่าใช่ เออใช ใช่ใช่ใช่ ใช่มีคนทำอย่างนั้นเยอะมาก
กูก็นึกอะไรว่า แล้วฉันก็ถามว่าเธอโทษนะไม่มีขายที่บอกว่ามีแต่ไม่อร่อย
อ๋อใช่
คือไส้มันไม่ได้ฉันจะบอกเลยว่าขนมสังขยาหมูหยองน้ำพริกเผาคือกา
หยิบได้เลย พี่
สูตรมาจากไหนไม่รู้แต่รส
ต่างรัฐอะบอกว่าเนี่ยส่งออนไลน์ให้ได้ไหมคะบอกว่าเออลูกค้าคะกลัวมันเสียแล้วมันจะไม่สวยนะคืออยากกินมากทนไม่ไหวแล้วยังไงก็จะเอาแบบเออคุณลูกค้าคะมันมันไม่ดีนะจะรับผิดชอบเองค่ะอยากกินมากส่งมาเลยแล้วส่งไปแล้วคือแบบว่าเราก็เป็นห่วงลูกค้าเราไปตามหารีวิวเป็นไงรู้ไหมหัวหัวขนมปังบี้หมดเลยพี่เพราะว่าไอ้คนไปรษณีย์มันยกไปยกมาเออแต่ก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรฟินแล้วแต่หัวบี้มากเลยนะ
ใช่ไหม เธอฉันจะบอกให้นะว่าการที่เขานี่พูดแบบในฐานะนะเขาอยู่ที่นู่นน่ะได้กินเบี้ยดีกว่าไม่มีกินเลย
<laughs> สวย เออใช่
คือเขาไม่มีกินเลยไง
ขนม ขนมเบื้องนี่แตกละเอียดเลยนะสั่งทุกวันนี้ก็สั่งเวลาไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็เห็นขนมเบื้องบอกก็จะมีคนถามบอกว่าเอ้ยเนี่ยขนมเบื้องสวยแตกค่ะลูกค้าก็แบบโชว์โชว์โชว์ว่าแตกก็สั่งทุกวันนี้ก็สั่ง
ก็ยังกิน ฉันขอเข้าคำถามนี้เลยฉันเห็น
สั่ง
ว่าเธอเนี่ยเป็นคนอินเทรนด์มาก มีการไลฟ์ขายของด้วย
ใช
เล่าจุดไอเดียให้ฟังหน่อยว่ามันมาได้ยังไงจากที่ขายดีอยู่แล้วแล้วมันไลฟ์แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
่ อ่า ผลตอบรับคือดีเหมือนกับแบบคือคนก็แบบสนใจเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มต้นเนี่ยคืออย่างเราอ่ะก็เล่น
อืม
Facebook เล่นอะไรเนาะเด็กรุ่นเรามันติดติดเออรุ่นนี้ติดเอา
อืม เราเป็นคนรุ่นนี้แล้วใช่
feed ขึ้น feed เฮ้ยมันอะไรไลฟ์ขนาดคนขายของที่เมืองไทยอ่ะเราก็มันก็ยังขึ้น feed เรา
อืม
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์แล้วก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่เนี่ยเขาก็ไลฟ์ขายของเหมือนกับ
อืม
dad ก็ถามว่าเออเนี่ยฝ้ายแล้วเพื่อนทำอะไรอ๋อเขาไลฟ์ขายของค่ะเออมันอย่างนั้นเหรออ้าวก็ไปไลฟ์ของเราบ้างสิเราก็อยากไลฟ์นะเพราะว่าแบบเราก็อยากจะให้คนต่างรัฐได้เห็นเราด้วยจริงๆแล้วบ้านของไทยอะมีอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆคนน่ะนึกไม่ออกแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
อืม เขาก็คงคิดว่ามันมีแค่แบบขนมไทยสามสี่อย่างแต่หารู้ไหม
ใคร ใช่ ใช่ มีเป็นพันกว่าอย่างเป็นพันกว่าอย่าง
เยอะมาก เยอะมากจริง
บางทีมันไม่ใช่แค่แบบเราหาบางทีลูกค้าบอกอันนี้ไม่มีเหรออันนี้เทรนด์นะแบบสั่งให้หน่อยอะไรเงี้ยเราสั่งให้แล้วพอสั่งก็แบบเหมือนกับแบบ
ๆอืม อืม
add อะไรเข้ามาในร้านเราด้วยเออใช่มันเป็นยุค
แต่ยุคเนี้ยเรารู้สึกว่าฝ้ายทำถูกต้องเลย เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ใช่
generation เป็นอีกหนึ่งที่ต้องตามไปกับเขา
ใช่
โลกใบเนี้ยมันมันแค่เปลี่ยนไปแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ เวลาเขาสั่งออนไลน์มาปุ๊บก็จะโทรเข้าร้านบอกขอคุยกับคุณฝ้ายค่ะแล้วก็แบบก็จะพูดแบบว่าน้องฝ้ายค่ะพี่ขออันนั้นได้ไหมคะอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกันง่ายขึ้นเราก็เหมือนกับได้ช่วยเขาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดี
อืม อืม เดี๋ยวจะเอา insert วิดีโอให้ดูว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
ตอน ตอน
การไลฟ์ขายของของนางคนอื่นก็คืออีโบอีเบใช่ปะชุดไทยจ้ะ
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
นางใส่ชุดไทยไลฟ์ขายของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจากเพจบ้านขนมไทยนะคะ คืออย่างนี้คือชมรมคนไทยใน แอล เอ นี่แหละเขาจัดโครงการเขาก็มีแคมเปญบอกว่าเออเนี่ยอยากจะให้คนไทยใส่ชุดไทยแล้วก็ชอบของที่ไทยแล้วก็อ่ะเราก็จะสนับสนุนโครงการเขาแล้วก็ใส่มาอ่ะไหนๆมาในใส่ชุดไทยละฉันไลฟ์ขายของชุดไทยละกันพี่รู้ไหมเมื่อวานมีคนอ่าเขาเป็นแบบชมรมเหมือนกับนาฏศิลป์ของคนไทยเนี่ยแหละมาบอกว่าพี่ชอบน้องฝ้ายแบบใส่ชุดตอนไลฟ์ขายมากพี่มีชุดเยอะมากพี่จะเอามาให้น้องฝ้ายใส่
อืม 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 โอ้ยเธอชนะเลิศ
ก็ก็เลยบอกว่า
เธอใส่นะ
ก็เลยบอกว่าเออจริงเหรอคะพี่ก็เลยว่าโอเคค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะไลฟ์ทุกวันพุธนะคะถ้าพี่อยากให้ฝ้ายใส่ก็เอามาได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าพี่ชอบมากแล้วชุดพี่เยอะมากพี่อยากจะสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
ฉันบอกเธอเลย อืม แต่มันน่ารักเนาะเธอใส่แล้วมันดูแบบมันไม่ดูเชยอ่ะ
เออเออเออดูแบบ
เข้าใจปะคือจริงๆอ่ะมันใส่ไม่ให้ดูเชยก็ได้นึกภาพออกไม่ต้องแบบอื้อหือ
จริงจริงจริงมันมันก็ดูเป็นแบบกิมมิกกิมมิกนะแล้วกับขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มันก็ดูน่ารัก น่ารักอยู่โอเค อ่ะเดี๋ยวเจเจขอคำถามที่ถามทุกคนเลยในฐานะที่ฝ้ายมาสิบกว่าปีเนี่ยฝ้ายก็ต้องเจอหลายสิ่งที่ดีมากกับสิ่งที่ไม่ดีมากฝ้ายต้องบอกเจเจหน่อยว่าการอยู่อเมริกามาสิบปีอะข้อดีมันคืออะไรที่รู้สึกว่าฝ้ายประทับใจเหลือเกิน
อืม ฝ้ายประทับใจจริงๆจะบอกว่าประทับใจหมดเลยประทับใจชีวิตความเป็นอยู่ประทับใจอะไรหลายอย่างเพราะว่าตอนที่อยู่ที่เมืองไทย
อืม อืม
มัน ก็คือก็ก็ก็ดีอะนะแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับเรามีโอกาสเยอะแล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นคนไทยที่แบบเราใฝ่รู้เราเรียนรู้เราหาหาหานู่นนี่นั่นเราก็จะเจอไอ้สมมติว่าไฟเจออย่างคนอย่างพี่เจเจอาจเจอถูกคนคุยกันเข้าขากันมีทำ
อืม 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 อืม
business ด้วยกันมันก็จะแบบโอเคโตขึ้นเรื่อยๆแต่บางคนบางทีมันก็จะมีขึ้นมีลงแต่แต่ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีด้วยแหละก็ขึ้นตลอด
อืม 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 โดยรวมชอบมาไลฟ์สไตล์ทุกอย่างชอบหมด
โดยรวมชอบ ชอบไม่ว่าคนไทยอ่ะเข้ามาอยู่กันเยอะ
อืม
ตอนเนี้ยแบบรุ่นคนรุ่นใหม่มันอยู่กันเยอะแล้วมันก็เราก็เจอรุ่นเดียวกันและ generation นี้
ใช่ ใช่ generation จะเราและ generation เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วตอนนี้เราเพิ่งมาเราก็เป็นเด็กๆกันเนาะตอนนี้เราก็เป็น่เพื่อนอย่างฝ้ายหรือคนที่รู้จักอะก็เป็นในระดับเจ้าของธุรกิจกันหมดคือมันก็โตไปตาม step ของมันของตามครรลองของมัน
ใช ใช่ ใช่ใช่ ใจโตไป step ใช่ ใช่ ก็ใช่ว่าเป็นเพราะแบบอ่าโซเชียลด้วยแหละออนไลน์ตอนนี้คนก็เหมือนกับเห็นกันหมดรู้จักกันหมดร้าน
อืม ต่อให้ไม่ได้คุยกันแต่เห็นกัน
ใช่ร้านไหนอร่อยอ่ะลงรูปอ่ะเราตามไปกินเรา
อ่ะจริง จริงจริง
เวลาไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็แค่เทคไปค่ะเฮ้ยดูน่ากินมากเลยค่ะไปกินที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็แบบเนาะเออเออเออกันอ่ะใช่
จริงจริง จริงจริง จริง เดี๋ยวอันเนี้ยตั้งใจจะมาถามฝ้ายคนถามเข้ามาเยอะมากเยอะมากๆอยากให้ทำเทปนี้เลย
ตื่นเต้นเลยเนี่ย
ในฐานะที่เปิดร้าน
อ่ะ
เวลาเปิดธุรกิจที่อเมริกาสวยหรูหมดเลยรายได้เงินดีทุกอย่างในฐานะเจ้าของธุรกิจที่ต้อง handle แบบเนี้ยความรับผิดชอบมันมีอะไรบ้างลองเล่าในอีกมุมหนึ่งในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านให้คนดูฟังหน่อยเขาจะไม่เขาจะได้รู้ไงว่าแบบเพราะบางทีเขาคิดว่าเราอะเดินไปดูฮอลลีวูดไซด์ทุกวันเขาจะที่พูดพูดนะ
โอ้ยโอ้ยมันเยอะไปขอ
จริงๆแล้วเราเป็นคนทำงานเหมือนกันแต่เพียงแค่เราอยู่อีกประเทศหนึ่งแค่นั้นเอง
อ่า
อยากให้ฝ้ายลองแชร์ information นี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
การเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันเหมือนกับแบกรับภาระเยอะมากจริงๆ แล้วอย่างสมมติว่าอ่ะขาดลามาสายเรารับผิดชอบหมดของความเสี่ยงเรารับผิดชอบหมดและยิ่งเป็นบ้านขนมไทยเนี่ยหนักมากคือแบบหน้าบ้านเนี่ยคือแบบมีพนักงานขายของเยอะไปหมดแต่เบื้องหลังนี่คือเราต้องหาของอะไรเราต้องหาวิธียังไงให้ถูกปากกับคนไทยของจะเก็บไว้ยังไงไม่เสียคือมัน adapt อะไรเยอะมาก
นั่นหมายความว่ากว่าจะออกมาขายเธอต้องลองคือมีทิ้งบ้างไหม
มัน โอ้โห โอ้โหพี่ทิ้งกันแบบเป็นกะละมังอ่ะ
นั่นหมายความว่าอะไรที่มันจะต้องเสียต้องเจ๊งก็คือเป็นคอที่เราต้องแบกรับทั้งหมด
ใช่พี่อะไรเงี้ย
ต่อไปเนี่ยฉันจะ appreciate ทุกคำที่กินเลยบอกตรง
ชีต้องพี่ชีเอจริงๆขนมไทยเนี่ยคือแบบอ่ะถ้าพี่ถามฝ้ายว่าขนมอะไรทำง่ายสุดทำยากสุดยากหมดไม่มีอะไรง่าย
ๆหรอ
ใช้เวลาหมดมันตอบไม่ได้จริงๆพี่มันบางอันมันต้องใช้ฝีมือบางอันต้องใช้เวลาบางอันต้องเป็นแบบ ingredient
เธอนี่ฉันพูดจากใจในฐานะที่ฉันเป็นแฟนบ้านขนมไทยเธอเก่งมากเธอควรจะต้องดีใจแบบสุดๆฉันบอกเลย
ดีใจ
เพราะมันไม่ง่ายเลยล่าสุดฉันเห็นใน Facebook เธอตอนที่ข้าวเหนียวมะม่วงเพื่อเป็นกระแสน้องมิลลิมาเยี่ยมชมบ้านขนมไทยเล่าให้ฟังหน่อยว่าน้องเข้ามาเป็นยังไงบ้างได้เขาแล้วเขาได้ชิมไหมคือเขาเดินเขาเป็นเขาเป็นลูกค้าเดินเข้ามาหรือว่าไงหรือเขาจากร้านเธอไปกินในวันเวที
เขาเอาไป คุณพี่น้องเขาดังข้าวเหนียวมะม่วงแล้วแต่ ขนมเบื้องดังที่แม่เขาคุณแม่จะมากินขนมเบื้องที่บ้านขนมไทยค่ะแล้วฝ้ายเห็นน้องเขามาอยู่ที่หน้าร้านนี่ใช่ไหมว่าอ้าวเออน้องมิลลิก็เลยแบบว่าคือฝ้ายกระป๋องข้าวเหนียวมะม่วงอยู่นั่นแหละก็ก็หยิบเลยจ้ะพี่ขายดีมากเลยค่ะอาทิตย์ที่แล้วนี่พี่ปวดต้นคอมากพี่แบบปอกไปประมาณแบบสองร้อยกว่าลูกค่ะคือน้องก็น่ารักกระโดดกอดว่าจริงเหรอพี่แบบ
ใช่ไหม อ่า นี่เรื่องจริงเหรอ
จริงฝ้าย
อีวันที่ขึ้นโคเชล่าแล้วเธอขายบอกสองร้อยลูกเหรอ
โคเชล่าแล้วอีกวันหนึ่งใช่มีคนมาซื้อแล้วบางคนนะมาบอกว่าเออเอาห้ากล่องค่ะบอกเออห้ากล่องเลยเหรอคะใช่เนี่ยเพื่อนฝากซื้อเขาจะทำแบบแคมเปญกันเขาจะถ่ายในอินสตาแกรมคือมันต้องมีอะไรเงี้ยก็อ่ะ
ใช่เธอมันต้องเกาะไวรัลไป content creator
ใช่ก็เลยว่า อ่ะ ก็ห้ากล่องเอารอแป๊บนึงก็คือแบบพี่คือแบบเงยหน้าหาใครไม่ได้เลยก็คือแบบเออวันนั้นก็คือ busy
ในฐานะเจ้าของร้านเธอก็ต้องบอกเองด้วยถูกไหม
ก็ต้องปอกเองด้วยคือต้องทำเองทุกอย่างอย่างในร้านเนี่ยก็จะมีเอาวินฝ้ายไมเคิลเสียก็คือทำทุกคนต้องแบบทำหมดเลยทำเองหมดเลย
ไม่ใช่ว่าเธอเป็นเจ้าของร้านนั่งสวยๆไม่มีวันนั้นมีไหมมีไหมมีสักวันไหม
ไม่มีสวยฉัน ฉันมีสวยแต่ฉันมาไลฟ์ขายของฉันต้องแต่งหน้าแต่งตัวนะคะวันอื่นฉันก็ไม่สวยค่ะ
อุ้ยเธอเก่งมากว่ะ
ฉันทำทุกอย่างเธอมัน
ฉันเห็นเธอ generation นี้แล้วฉันรู้สึกว่าเนี่ยฝ้ายฉันพูดจริงๆอันเนี้ย
มัน มันต้องทำ
exactly right
อืม
อันเนี้ยถูกต้องที่สุดในเวอร์ชันของเธอ
ใช่ก็เรา
แล้วเธอจะปังมาก
เราทำเองเรารู้เองเราแบบ
แล้วเธอจริงใจกับมันจริงๆอ่ะเธอชอบมันจริงๆอ่ะอ่ะเธอว่าไหมล่ะถ้าเกิดทำแล้วมันแบบชอบบ้างไม่ชอบบ้างมันก็จะไม่สุดอันเนี้ยฉันเห็นแววตาเธอฉันรู้เลยว่าเธอแบบเธอเข้าใจมันอ่ะเธอรู้ว่ามันคือปัญหาอะไรอ่ะ
ใช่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  ใช่ เออใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมอืม
ฝ้ายมีอะไรอยากฝากไหมเกี่ยวกับบ้านขนมไทยหรือธุรกิจคนไทยที่อเมริกาที่ แอล เอ ตอนที่เราคุยอยู่อยากให้ฝ้ายฝากให้แฟนๆรายการดูหน่อย
อืม ฝ้ายอะอยากจะฝากให้แบบเอ่อแฟนๆ หรือว่าอ่าคนไทยที่อยู่ในอเมริกาเลยนะคะบอกว่าอยากจะให้ support ขนมไทยแล้วก็บ้านขนมไทยของเราค่ะเพราะว่าเราอะทำด้วยความแบบตั้งใจจริงๆมากที่อยากจะเอาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแบบ in trend หรือว่าอะไรที่แบบเรา work hard กันมากค่ะ
อืม
เบื้องหลังนี่คือแบบไม่ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะทั้งขนมไทยขนมที่แบบตามเทรนด์แล้วก็จะเป็นอาหารเป็นน้ำพริกเราพยายามมาหามาให้ทุกอย่างอะหามาให้ทุกคนอะ
ที่ไม่ต้องเดินทางไปกินถึงเมืองไทย
ใช่
มาที่นี่ก็คือมีหมด
ใช่
โห
แล้วเราก็ยังทำเว็บไซต์เพื่อให้ง่ายต่อคนต่างรัฐว่าแบบเออสั่งได้นะคือว่าอยู่อยู่บ้านไม่รู้จะไปซื้อของพวกเนี้ยที่ไหนก็สั่งจากเว็บไซต์เราได้เลยแต่ถ้าเป็นพวกขนมสดอย่างของพี่อ่ะอย่างแบบขนมปังอะไรเงี้ยก็ต้องฝากเพื่อนซื้อเนาะอย่างเงี้ย
โอเค เพราะว่าเดินอากาศมันร้อนโอกาสเสียเพราะเขาไม่ได้สื่อสารกันบูดถูกเวลาถ้าอยากกินให้อร่อยก็ต้องมาเที่ยวเอดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช
มาเที่ยวไทยทาวน์มาให้เห็นมาเข้าใจว่าเราใช้ชีวิตอยู่กันยังไงแล้วที่นี่คือมันปังมากจริงๆมีคำถามหนึ่งมันมีแฟนๆน้องๆที่เขาอยู่ไทยที่เขามีความฝันเดียวกับเราหรือเจเจกับฝ้ายเนี่ยเขาอยากมาอยู่จุดเดียวกับเราอยากให้ฝ้ายให้กำลังใจ
่ ใช่ ใช่
เพื่อนๆน้องๆหน่อยครับ
ถ้าน้องๆ คนไหนอยากจะมาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องขยันค่ะฝ้ายอ่ะคิดอยู่เลยนะว่าเก่งไม่กลัวกลัวขยันตั้งใจแล้วก็ทำออกมาจากใจจริง ๆ ค่ะแล้วเราจะทำได้ดี
อืม
เพราะว่าคนเรามันต้องมีแบบ mindset ที่ดี เราต้องทำจากใจเราต้องทำทุกอย่างออกมาดีแล้วมันเดี๋ยวมันก็จะดีเองอ่ะฝ้ายว่า
จริงๆ ถ้าเกิด mindset ใช้ได้
ใช่
ทัศนคติดี
ใช่
ทำสุดความสามารถยังไงก็ดี
ยังไงก็ดี
เอาหัวเป็นประกัน
ถ้าสมมติว่ามันไม่ดีอย่าไปล้มเลิก อาจจะไม่ทางของเราก็ปรับเปลี่ยนมันก็ต้องแบบวันหนึ่งมันก็ต้องมันก็ต้องไปถูกทางอ่ะ
ใช่ ใช
แต่ถ้าไม่เริ่มเลยก็คือไม่ผิดคือไม่มีอะไร
่
ไม่ผิดก็คือ zero
เนี่ยเหมือนที่ฝ้ายพูดก่อนหน้านี้เรื่อง Dad อะไม่ใช่ว่าทำขนมรอบเดียวแล้วจะขายได้เลยนะคือเขาต้องดู feedback แล้วเขาก็ต้องป่
ไม่ใช่แบบ ใช
รับไปจนมันถูกต้อง ปรับจนมันใช่อ่ะ
ใช่ ใช่ อย่างทุกวันเนี้ยเราก็ยังต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะคือไม่ใช่อย่างรุ่นรุ่น
หรอ
Dad เขาก็ทำทำทำมา ยี่สิบ ปี แต่พอมารุ่นอัลวินรุ่นไมเคิลอะไรเงี้ยค่ะ ขนมบางอย่างเขาก็ต้องมา adapt มาแบบทำให้มันแบบง่ายขึ้นดีขึ้นทำให้มันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณภาพ
อืมอืม process เร็วขึ้น
process เร็วขึ้น แต่คุณภาพต้องได้เหมือนเดิม จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
โคตรยากเลย ฝ้ายฝากหน่อยไลฟ์วันคนที่อยู่ในอเมริกาทุกรัฐนะครับ ลองมาสนับสนุนบ้านขนมไทย ลองสั่งไปกินแล้วจะดูว่าเราไม่ได้พูดแบบซีซีซัวซัวคือมันอร่อยปังจริงๆ
ใช่ ใช่
ไลฟ์วันไหนฝาก Facebook ร้านด้วยแล้วฝาก Facebook ฝ้ายด้วย Instagram ด้วยมา
โอเค อ่าเราจะไลฟ์ในเพจของบ้านขนมไทยนะคะ ทุกวันพุธบ่ายโมงค่ะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านขนมไทย ดอท คอม ค่ะ แล้วเราก็มี Instagram ของบ้านขนมไทยด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าอย่างแบบบางทีอะเราไปสั่งซื้อทั่วไปเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบนะ แต่ของร้านบ้านขนมไทยเนี่ยเรารับผิดชอบทุกอย่างเลย
ปัง มาก
เราการันตีให้หมดเลย
และเธอจะได้เห็นแม่ค้าซับซับไลฟ์บ่ายโมง
ไลฟ์
เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูว่าซับแค่ไหนวันนี้
อ่า อ่าเดี๋ยวนะ แล้วจะบอกว่าไลฟ์เนี่ยเรามีโปรโมชั่นมาให้ลูกค้าที่ไลฟ์ด้วยนะบางอย่างอ่ะฉันแบบบอกขอเหอะฉันอยากให้แบบลูกค้าไลฟ์ฉันวันนี้ก็จะมีโปรเดี๋ยวจะเป็นโปรอะไรก็ต้องไปลุ้นๆกันตลอด
เออ ลด ลด โอ้ยปังมากฝ้ายวันนี้ขอบคุณมาก
เออ
ๆ ที่มาแชร์ information และเชื่อได้เลยว่ามันมีคนหลายคนที่เขาเป็นแฟนบ้านขนมไทย แล้วเขายิ่งไม่ได้รู้ story แบบเนี้ย เขาจะ appreciate เหมือนเจเจ วันนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากขอบคุณพี่เจเจด้วยค่ะที่มา
และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย